สวัสดีครับ เครื่องสแกนที่อยู่ตรงหน้านะครับ คือรุ่น eface สิบ ตัวนี้เป็น wifi นะครับ วิธีการตั้งค่า wifi ของเครื่องสแกนรุ่นนี้นะครับ อย่างแรกให้เรากดที่ขีดสามขีดนะครับ ตัวนี้เพื่อทำการเข้าเมนูนะครับ เมื่อเข้ามาหน้าจอเมนูแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นระบบทัชสกรีน เราจะใช้หัวข้อที่เขียนคำว่าตั้งค่าการสื่อสารนะครับ จิ้มเข้ามาได้เลยนะครับ ในกรณีตั้งค่า wifi นะครับ เราต้องตัดการเชื่อมต่อของตัว network หรือตัวระบบสายแลนนะครับ ให้เรากดโอเคจิ้มเข้าไปที่ตั้งค่า network ก่อนนะครับ ที่ตัวนี้นะครับ สังเกตนะครับ ให้เลือก DHCP เปิดเป็น on ทิ้งไว้เลยนะครับ จากนั้นกดย้อนกลับออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่หัวข้อตั้งค่า wifi นะครับ จิ้มเข้ามาที่ wifi ได้เลยนะครับ ให้เราเลือกตัว wifi ที่ต้องการเชื่อมต่อนะครับ อย่างของผมตัวอย่างจะต้องการเชื่อมต่อไปตัวนี้ ให้จิ้มเข้ามาที่ wifi นะครับ เครื่องสแกนจะให้ใส่รหัสผ่านนะครับ เราทำการจิ้มเข้าไปตรงช่องนะครับ ในรูปแบบถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หรือเป็นตัวหนังสือนะ สามารถจิ้มได้เลย สมมตินะครับ พิมพ์แบบนี้เสร็จปั๊บ เมื่อได้ตัวอักษรภาษาอังกฤษเสร็จแล้วให้ทำการกดโอเคนะครับ แล้วก็ถ้าจะเปลี่ยนเป็นตัวเลขให้จิ้มที่ตัวเลขตัวนี้นะครับ สามารถใส่เลขได้เลยนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือกดกลับตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ สังเกตนะครับ จะขึ้นตรงนี้นะ ให้เรากดโอเคก่อนนะครับ เพื่อเลือกหมวดหนังสือตัวอักษรแบบนี้ เมื่อเรากดโอเคแล้วจะขึ้นมาให้เป็นแบบนี้นะครับ ในกรณีต้องการลบกดที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ผมจะเชื่อมเป็น wifi ของผมนะครับของผมเป็นรูปแบบตัวเลขนะครับอ่าแบบนี้นะครับ เมื่อได้ password ที่ถูกต้องแล้วนะครับ ให้ทำการกดโอเคนะครับ จะขึ้นมาให้เราตรวจสอบตรงนี้อีกทีนึง เรากดทำการเชื่อมต่อ wifi ตัวนี้นะครับ แล้วรอดูนะครับ ถ้าเชื่อมต่อได้นะครับ สัญญาณตรงนี้จะขึ้นคำว่าเชื่อมต่ออยู่นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าขึ้นกำลังเชื่อมต่อนะครับ ให้รอไปสักพักหนึ่งยังกำลังเชื่อมต่ออยู่ ให้ลองจิ้มเข้าไปเปลี่ยน password ใหม่ทีหนึ่งนะครับ จากนั้นกดลูกศรนะครับ กดเลื่อนลงนะครับ มันจะมีให้เลือกขึ้นเลื่อนลงตัวนี้ เรากดลงมาก่อน เพื่อเราจะมาดูเลข IP address ของเรานะครับ ให้เลื่อนลงมาหาเมนูที่เขียนคำว่าตัวเลือกขั้นสูงนะครับ อ่า อันนี้ผมเปิด DHCP เป็น on ไว้นะครับ เลข IP จะแจกมาเป็นเลขนี้ ถ้าลูกค้ามีเลขที่ต้องการใช้งานนะครับ หรือจะ fix ตามนี้ก็สามารถทำการปิด DHCP ตัวนี้นะครับ แล้วก็จิ้มไปที่ IP address สามารถกรอกเลขได้เลยครับ ครับ ถ้าจะไปช่องถัดไปนะครับ กดลูกศรลงก็ได้นะครับ จะถามว่าช่องถัดไปให้นะครับ แบบนี้แล้วทำการกดโอเคนะครับ จากนั้นก็มาที่ Gateway นะครับ Gateway ก็ตามที่ระบบแจกเลยนะครับ หนึ่งเก้าสอง แบบตะกี้ แบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็กดโอเค นะครับ เราจะได้เลข IP address แบบนี้นะครับ เพื่อไปไว้ทำการเชื่อมต่อ จากนั้นกดย้อนกลับมาได้เลยตัวนี้นะครับ อ่ะแล้วขึ้นไปดูที่ wifi ทีนึงนะครับ ถ้าสถานะกำลังเชื่อมต่ออยู่ แสดงว่าเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตใช้ได้แล้วนะครับ ให้กดออกมาดูหน้าจอข้างนอกได้เลย นะครับ จะมีรูป wifi ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือระบบอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อเรียบร้อยครับ